มาดูทิศทางแนวโน้มสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะ ว่าตอนนี้ท่วมมากแค่ไหนท่วมถึงไหนนะคะ จากที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ เป็นเฉดสีฟ้าเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่น้ำท่วมที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 อำเภอนะคะ ได้แก่อำเภอแม่สายอำเภอเชียงแสนอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่จันอำเภอดอยหลวงอำเภอเชียงรุ้งและอำเภอเวียงชัย ถัดมาเป็นจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มี 1 อำเภอที่ได้รับผลกระทบก็คืออำเภอแม่อายค่ะ ซึ่งอำเภอแม่อายนี้ถือว่าเป็นอำเภอที่ได้รับผลกระทบเพียงแค่ 1 จังหวัดนะคะ แต่หนักที่สุดก็คือจะเป็นเชียงราย ถ้ารวมพื้นที่แล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,800 นะคะ กว่าไร่นั่นเองค่ะ ที่มีพื้นที่น้ำท่วมในเหตุการณ์รอบนี้ แต่หลายคนก็กังวลว่าเหตุการณ์น้ำท่วมต่อจากนี้ไปจะไปท่วมที่ไหนนะคะ หลังจากนี้ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านพื้นที่ทางด้านของภาคกลาง และภาคอีสานแล้วนะคะ จึงจะทำให้พื้นที่นะคะในช่วงของวันที่ 14 จุดที่จะได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะคะ คือบริเวณจุดที่เป็นสีแดงค่ะ จากฝนเฉลี่ยสะสมนะคะ มีโอกาสเกิดท่วมนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดเลย สกลนคร ยโสธร หนองคาย นครพนม อำนาจเจริญ บึงกาฬ ชัยภูมิ อุบลราชธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่นนะคะ รวมถึงอุบลราชธานีนะคะ และจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านนี้ละค่ะ ก็รับความเสี่ยงไปในช่วงของวันที่ 14 ถัดมาพอวันที่ 15 นะคะ พื้นที่เสี่ยงมากนะคะ โดยเฉพาะวันที่ 15 นี้นะคะ ก็จะได้รับผลกระทบโดยเฉพาะแถวๆกับริมแม่น้ำโขง รวมถึงจังหวัดที่อยู่บริเวณตอนกลางของภาคอีสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ ยโสธร และอุบลราชธานี บริเวณแม่น้ำมูลอาจจะต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง คุณผู้ชมคะ แนวโน้มจากภาคอีสานแล้วนะคะ น้ำมีโอกาสท่วมอีกจากฝนสะสมที่มีโอกาสเกิดขึ้นนั่นก็คือพื้นที่ภาคกลางค่ะ มาดูค่ะพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลนะคะ เตือนกันไว้ก่อนเลยว่าในช่วงของวันที่ 21-22 กันยายนที่จะถึงนี้ อาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้น จากน้ำท่วมขังในพื้นที่รวมถึงน้ำเหนือที่อาจจะไหลลงมาสมทบนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์คาดการณ์อนาคตล่วงหน้านะคะ เพราะต่อจากนี้ไปนะคะ ประเทศไทยนั้นอาจจะต้องเฝ้าระมัดระวังฝนเพิ่มเติมด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ การเอาใจช่วยนะคะ คนในพื้นที่ที่ถูกท่วมก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และที่สำคัญตอนนี้นะคะ หลายหน่วยงานพยายามที่จะรับมือแล้วก็ช่วยเหลือเต็มที่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายค่ะ